เรื่องอึ่งอ่างกับวัว แม่อึ่งอ่างและลูกๆตัวน้อยอาศัยอยู่ใกล้แอ่งน้ำชื่นฉ่ำในขณะที่แม่อึ่งอ่างปล่อยให้ลูกน้อยออกไปเที่ยวเล่นนั่นเองแม่วัวตัวหนึ่งกำลังเล็มหญ้ากินอย่างเพลินใจไม่ได้ทันสังเกตเห็นลูกอึ่งอ่าง จนบังเอิญเหยียบลูกอึ่งอ่างตายเกือบหมดเหลือรอดเพียงตัวเดียวเท่านั้นลูกอึ่งอ่างตัวที่รอดมาได้ก็วิ่งหน้าตาตื่นกลับบ้านเออช่วยด้วยจ้ะแม่ช่วยด้วยช่วยด้วย แม่อึ่งอ่างตกใจร้องถามลูกน้อยเป็นอะไรไปลูกแล้วทำไมกลับมาตัวเดียวล่ะพี่น้องของเจ้าหายไปไหนหมด ลูกอึ่งอ่างไม่รู้จักวัวจึงพยายามอธิบายถึงรูปร่างของสัตว์ที่เห็น
มีสัตว์ประหลาดน่ากลัวมากเลยแม่ มันมีสี่ขา มีเขาสองเขาบนหัว ตัวมันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ก้าวขาทีเดียวเหยียบพี่น้องของเราแบนแต๊แต่ก้าวขาอีกก็เหยียบอีกจนพี่น้องของเราตายหมดเลยนะจ๊ะแม่
แม่อึ่งอ่างแปลกใจอยากรู้ว่าสัตว์ประหลาดที่ว่านั้นมันคือตัวอะไร แม่อึ่งอ่างจึงสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพองตัวให้ใหญ่ขึ้นแล้วถามว่า มันตัวใหญ่เท่าแม่ได้ไหมลูก ลูกอึ่งอ่างส่ายหน้า
มันตัวใหญ่กว่าแม่เยอะเลยแม่
แม่อึ่งอ่างจึงสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพองตัวให้ใหญ่ขึ้นแล้วถามว่า มันตัวใหญ่เท่าแม่ได้ไหมลูก ลูกอึ่งอ่างส่ายหน้า
มันตัวใหญ่กว่าแม่เยอะเลยนะจ๊ะ
แม่อึ่งอ่างจึงพองตัวขึ้นอีกฮึบ และอีกหลายๆครั้งฮึบฮึบฮึบ ไม่ว่าแม่อึ่งอ่างจะพยายามพองตัวสักแค่ไหนก็ตามก็ยังใหญ่ไม่เท่าสัตว์ตัวนั้นสักที ในที่สุดแม่อึ่งอ่างก็ท้องแตกตายอยู่ตรงนั้นนั่นเองโอ้แม่ไม่ไหวแล้วลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักประมาณตนเองนำไปสู่ความหายนะได้